เราจะปล่อยกระป๋องในเมื่ออีกสาม อยู่ไหนวะน่ะ
เฮ้ยใจเย็นดิลุง ตัวใหญ่มันจะมา
นี่ไงน้องตุ๊บตับอีกตัวหนึ่ง
ตับแม่งมีเยอะไม่มีตัวเต็มวัยบ้างวะ
เออ แล้วอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวตัวแม่
หลานอยู่ไหนวะ
ฮะ
ไอ้เหี้ยมืดใช่ไหม
หลานหลานยังอยู่กับไอ้ตุ๊บตับเนี่ย
อ๋อตุ๊บตับอ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไง
เออใช่ ใช่แล้ว ลุงแม่งลืมหลานว่ะ ไม่ดีเลย
เออกูโดนกัดแล้วกูจะเป็นซอมบี้บนนี่อ่ะ โอ้ยหมาน้อยแล้วมึงจะเอ้าเอ้า
เอ้า
เอ้า
ลุงถ้าโดนกัดมันละไอ้โดนมันกัดหลายๆทีเราก็ตายได้นะลุง
รู้ละ อ้าน่ะกูตัดไม่
เออดี ลุงเปิด
ลุงเปิดไม่ได้ลุงเข้าไม่ได้
ฮะ เนี่ยนะลุง
เนี่ย เข้าไม่โอ้ยหีแม่ง นั่นกูเข้าไม่ได้
อ่ะลุงเข้ามา
อ่าผีเข้าไปแทนนะอ่ะตุ๊บตับเข้าไปลูกอ่ะตุ๊บตับโอเค เด็กดีเด็กดีนะ อืม
ลุงแม่งทำร้ายเด็กว่ะ
ไปละ
โอ้สารเลวมาก
เอาไอ้เหี้ยแล้วว่าหายไปไหนวะเนี่ยปล่อยกูอยู่คนเดียว ง่ายว่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยอย่าอย่ายิงเรียกดิ
อืม ตุ๊บตับมีทางตายไหม
เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะตุ๊บ ตุ๊บตับไปหาหนูแล้วลูกเอ้ย
<laughs> ลุงลุงจะเอาเด็กมาปล่อยแบบนี้ไม่ได้นะ
ดูปิดประตูตูดขังมันเออสวยปิดประตูขังมันแล้ว
ผมไปแล้ว
เหี้ยอะไร
ออกไม่ได้มันออกไม่ได้ ต้องรอให้ตัวใหญ่มันมาเปิด
ดู
<laughs> เฮ้ย พูดถึงแม่งก็มาเลยเนี่ย
ว้าว happy birthday นะหนู
เฮ้ย ลุงมันติด
ไอ้เหี้ยมาหยดละ
มัน <laughs> มันติดประตู
ปิดประตูก็ดีสิ รีบหนีเลยซะ
เออดี ใช่ใช่ใช่
สงสัยลุงให้อาหารมันแล้วมันก็มาแน่เลยไอ้กระป๋องอันนั้นอะอาหารกระป๋องมันสงสัยชอบ
<laughs> อาหารกระป๋องว่ะ
จะขี้แล้ว ลุงเจอขี้ว่ะ
อ่า จะขี้
เออจะขี้
จะขี้
เออจะขี้
ไปเอ้ยลุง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 มานี่ลุงมานี่
มันนี่มันนี่ลุงไม่มีตังค์นะ
เฮ้ยใจเย็นดิลุง
พอดีลุง
ไหนลุง ลุงเปิดดิดิ
ลุงเปิด ล็อก
ล็อกเหรอ
ไปไปหาไอ้เจ้าตัวยาวกันดีกว่า สงสัยแม่งรอเราแล้วมั้ง
ไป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  เอา แล้วใครเปิดประ
You say money money อเย่หลานสู้วันหลานสู้วัน เออ
เฮ้ย ลุงลุงลุงอย่าทิ้งหลาน โอ้โห
เป็นไง
ยิงขนาดยิงขนาดนั้นไม่ตายก็ไม่รู้จะพูดอะไรละ เฮ้ยลุงลุงผมผมเปิดผมเปิดชั้นล่างสุดได้แล้วลุงลุงลุงมาลุงลุงมา
ลุงมาพร้อมกับน้องตุ๊บตับไม่รู้ว่าแม่งมาได้ไงลุงยังไม่รู้เลยเนี่ยปิดประตูก่อน
ไปล่อมันมาทำไมล่ะเฮ้ย
ไม่ตอนนั้นมันก็ปิดเปิดประตูไม่ได้นะ เอาเหี้ยเป็นผีเสื้อ เอาไม่ตาย
เฮ้ยลุงดูดูดูมานี่มานี่
เอ้ยมันทำปากจู่ด้วย
ลุง ลุงลุงเห็นปากไหม
เห็นแล้ว
เหมือนรูตูดลุงอะ
ลุง ลุงไม่เคยอะไรอย่างนั้นเลยนะ นานขำค้างอ่ะ แม่งไม่หลุดละมั้ง อยู่ไหนวะ
ฮะ
เฮ้ยตรงนี้เปิดได้
เฮ้ยผมเจอขี้ผมเจอขี้อีกแล้ว
เจกี้ อุ้ย น้องน้อง
นี่ไง
เฮ้ยน้องตุ๊บตับน้องตุ๊บตับอยู่นี่ มาดูน้องตุ๊บตับดิอยู่ห้องแรกห้อง
แม่งเรียกเอาซะหายน่ากลัวเลย
อ้าวก็มันไม่น่ากลัวอุ้ย ของนี่น้องตุ๊บตับกำลังจะกลายเป็นผีเสื้อ
อุ้ยดีเลย
อืม กระสุนหมดพอดี <laughs> เราไปกันดีกว่า
เฮ้ยนี่ไงคีย์การ์ดเราได้คีย์การ์ด
ทำไมลุงไม่เจอเลยวะ
ลุงลุงสายตาไม่ดีไงบอกแล้วอย่าเล่นมือถือมาก
เอาอันนี้จะเล่น
สายตามันจะเสีย
นาน
ที่ที่ที่ผมบอกไงบอกว่าลงลิฟต์ไปได้อะแล้วทางออกมันอยู่ตรงเนี้ยแหละ
ต้องการ power ต้องการพลัง เห็นไหม
ใช่
ลุงอ่านหนังสือออก power แปลว่าพลังอะ เฮ้ยตรงนี้เปิดได้ใช่ไหม
<laughs>
ฮัลโหล
ใครก็แปลออกอะโดยเฉพาะคนดูการ์ตูนเยอะอะ power
power พับโก ขอบคุณ power พับโก ว่า
เฮ้ยลุงตัวใหญ่แม่งตื่นแล้วว่ะ
อ้าว
เล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลย
เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว ถ้ามึงรู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ย
อืม เม็ดเดียวหัวแตก
เอา
近くなる。